Bangkok Gossip กระซิบ
ภาพนี้สวยมากทั้งนูนสูงนูนต่ำหืมดูแลวนึกว่าอุกกาบาตแต่อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณพี่ โอ้ยคุณผู้ชมหน้าแตกหมดเลยอะค่ะ นึกว่าภาพวาดแต่จริงๆแล้วเป็นอุกกาบาตค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พบกับโรสค่ะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบเราอยู่กันที่งาน Andy Warhol Pop Art ค่ะ ซึ่งจัดที่ River City Bangkok นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปถามเซเลบริตี้กันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยเวลามองภาพศิลปะแล้วเขาจินตนาการถึงอะไร แล้วถ้าเขาเนี่ยเห็นโรสเป็นภาพวาดเนี่ยเขาจะคิดถึงอะไรค่ะคุณผู้ชมอยากรู้แล้วค่ะ ไปถามกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
มีหน้าละเราบรรดาเซเลบของกระผมล่ะก็เลยขอตบเท้ามาเสพงานศิลป์กันถึงที่แบบนี้
วันนี้เนี่ยคือมาดูงานศิลปะปกติเนี่ยเสพงานศิลป์นานไหมคะ
ก็แล้วแต่งานนะ ถ้างานที่เรารู้สึกอินมากๆ ก็จะอยากรู้อยากเห็นค่ะ ก็นี่ถือว่าเป็นครั้งแรก และเป็นงาน original ของ Andy Warhol ทั้งหมดกว่า ร้อยยี่สิบแปด ชิ้น
โห
เพราะฉะนั้นมันจับดูได้ยาก ไม่มาคือพลาดมากจริง ๆ นะคะ
กระผมแล้วก็อยากจะรู้ล่ะครับว่าเหล่าบรรดาเซเลบของกระผมล่ะเวลาเขาดูภาพศิลปะล่ะเขาจะจินตนาการถึงอะไรกันบ้าง
ปกติเนี่ยเวลาดูภาพศิลปะเราใช้เวลาดูนานไหมคะ
จริงๆแอนดี้วอร์ฮอลเขาไม่ได้เป็นศิลปินที่ขายความ rendering หรือหรือเขาเรียกความวิจิตรเขาขายไอเดียขายคอนเซปต์เพราะฉะนั้นมันมันเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับรูปแต่ละรูปนานนะครับ
เวลาดูเราคิดอะไรอยู่คะ
เราโตที่นิวยอร์กครับเราก็จะนึกถึงความหลังหลาย ๆ อย่าง เราก็จะมีเรื่องที่มันผูกพันกับอดีต
แล้วถ้าพี่หมูเนี่ยเห็นโรสเป็นภาพวาดเนี่ย พี่หมูคิดยังไงคะ
น่าจะแพง น่าจะแพง
แต่ที่แพงยิ่งกว่าล่ะก็ต้องภาพวาดเหล่านี้ล่ะเอาพักสักครู่ละช่วงหน้าเราจะมาเสพงานศิลป์กับเราบรรดาคนไฮไฮกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะ สัมภาษณ์พี่หมูมาพี่หมูชมได้ค่ะว่าถ้าโรสเป็นภาพวาดนะคะ ต้องราคาแพงมากๆค่ะ
จะดีเหรอ
ใช่ค่ะ พี่หมูพูดถูกเพราะว่าทางหน้าเนี่ยทำมาหลายล้านเลยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงไปสัมภาษณ์กันต่อเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ เชื่อไหมแพงค่ะหน้าแพง
จ้า แม่คนงาม หยุดสวยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเสพงานศิลป์กับเหล่าบรรดาเซเลบกันต่อครับ
วันนี้เนี่ยมาดูงานศิลป์เนี่ยเวลาเรามองภาพเนี่ยเราคิดถึงอะไรคะ
เราก็นึกถึงนิวยอร์กนะครับ เรานึกถึง rock and roll นะครับ ดีใจที่ได้มาดูที่นี่ที่กรุงเทพนะครับ
ถ้าเห็นโรสเนี่ยเป็นภาพของคุณแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ย คุณบีเคจะซื้อไหมคะ
โรสครับ ก็อยากซื้อครับ อยากซื้อมากครับผม
เวลามองภาพโรสเนี่ยนึกถึงอะไรคะ
ก็นึกถึงเป็นคนที่มีกรอบ แล้วก็มีสีสันในภายในกรอบแต่ละกรอบนะครับ
กลับมาค่ะคุณบีเคถ้าให้โรสเนี่ยมองคุณพีเคเป็นภาพวาดนะคะ
ครับผม
นึกถึงคุณพีเคเป็นพ่อของลูกเลยอะค่ะ
สามีแห่งชาติ
โอ้
วันนี้นี่มาดูศิลปะนี่ปกติเนี่ยเสพรูปหนึ่งนานไหมคะ
เห็นหน้าอย่างนี้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นคนที่ appreciate art มากเคยเรียน art มา
อินเนาะ
Water Lily นี่คือน้ำตา มีน้ำตาซึมนะ คนที่ไปด้วยเขาก็ไม่เข้าใจเขาหันมาแบบ เฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ ถ้าเรารู้ประวัติมาแต่ละภาพไม่ได้ง่าย
เวลาที่เราดูภาพเราจินตนาการถึงอะไรคะ
แล้วแต่อารมณ์ของเราช่วงนั้น เออ อันนี้เขาอาจจะกำลังเศร้าอยู่เพราะเขาใช้สีแบบค่อนข้างโทนมืดๆ
ถ้าแบบคุณมนเป็นภาพวาดภาพหนึ่งคิดว่าคนจะแบบจินตนาการเราว่าอย่างไร
อยากเป็นภาพวาดแบบสมัยแบบแรกๆเลยไม่อยากเป็น pop art ไม่ต้องโป๊แต่แค่เห็น anatomy ทั้งหมดเลยก็ได้
คิดว่าราคาจะสูงไหมคะ
สูงสิคะต้องสูงสิคะใครจะมาเห็นพุงเห็นไส้ทั้งหมดนี่ต้องสูงแน่นอนค่ะ
ดีเหรอ
โอ้ยราคาคงจะพุ่งสูงยิ่งกว่าทองคำซะอีก
Bangkok Gossip กระซิบ